ครับสรรหาแต่แดกวันนี้จะมาแกงอ่อมหนูนะครับ วัตถุดิบก็มีหนู มะเขือ ต้นหอม แต่วันนี้เราใช้ใบชะพูนะครับ ไม่ได้ใช้ ผักชีลาว ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องแกงครับ สุดท้ายก็ปลาร้าครับ วัตถุดิบมีเท่านี้ครับ ต่อไปดูวิธีการทำครับ ครับตอนแรกก็จะตำเครื่องแกงกันเลยครับ ครับแล้วก็ตั้งน้ำใส่เกลือครับ ครับหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไปครับ สูตรของเครื่องแกงนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็เครื่องแกงตลาดได้นะครับ แกงเผ็ด ครับน้ำเดือดเราก็จะใส่หนูลงไปเลยครับ ครับน้ำเดือดหนูสุกเราก็จะใส่มะเขือลงไปก่อนนะครับ ครับเหมือนเดิมครับปรุงแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปครับ แล้วขยี้นะครับ ครับพอปรุงรสสุดใจมะเขือเริ่มสุก ต่อไปก็ใส่ใบชะพลูแล้วก็ ต้นหอมลงไปครับ ครับก็เป็นอันเสร็จครับ แกงอ่อมหนูใส่ใบชะพลูง่ายๆ ตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดกนะครับ สูตรการแกงอ่อม ให้อร่อยก็ ผงนัวปลาร้าถึง ก็อร่อยแน่นอนครับ ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์